สวัสดีทักทายครับ เพื่อนๆชาว YouTube อยู่กับผมนะครับหนุ่มเอ็มเมืองโอ่งวันนี้มีพัสดุมาส่งนะ ขอบคุณ ป๋าสมพรนะ แล้วก็ขอบคุณคนที่ส่งมาให้ด้วย ที่ซื้อของแล้วก็ ส่งมาให้ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณป๋าสมพรนะ ที่ส่งมาให้ ปลา น่าจะเป็นปลาเค็มเพราะป๋าสมพรโทรบอกผมอยู่ เดี๋ยวจะส่งปลาเค็มมาให้ นะ ขอบคุณป๋าสมพรมากๆนะ ที่ยังอุตส่าห์ส่งปลาเค็มมาให้ผมกินสินค้า ด่วน ภายในด้วยอาหารควบคุมอุณหภูมิ นี่ไง สินค้าแช่แข็ง สินค้าแช่เย็น ปรีชากฤษณะวัสดุราชบุรี เนี่ยขอบคุณป๋าสมพรนะ ลังโฟมมาเลยอะ สินค้าแช่เย็นเนี่ย ขอบคุณป๋าสมพรนะครับ เรามาแกะดูกัน ป๊าบแกะละ โอ้โหแพ็คมันยังดีเลยอะ ต้องเอามีด เดี๋ยวเอามีดคัตเตอร์ตัดก่อน แกะแล้วนะครับ แกะแล้วแกะแล้ว แกะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูข้างในกัน
ปลาเนี่ย
โอ้นี่ก็แช่เย็นมาเลยนะ โอ้นี่ข้างใน
ก็ฟ้ามับเลยเนี่ย
อุ้ย อ๋อยังดีเลยอ๋อนี่น้ำแข็ง มีถุงน้ำแข็งแช่มาให้โอ้โห ห่อยังดีเลยแม่ โอ้มันแช่น้ำแข็งมาให้ด้วยอ่ะ ก็น้ำแข็ง มีปลา ข้างล่างก็มีน้ำแข็งอีก
แกงอัด
ตัดดิ ตัดถุง นั่นแหละฉีก แม่แกะดูนะ พอเอาฉีกเอาเข้ามือคัตเตอร์ โอ้ห่อหลายชั้นอ่ะ ห่อหลายชั้นเลย นี่ถุงละโลเนี้ย แกะดูนี่เก็บไว้ให้พี่ต่อถุงหนึ่ง ป๋าสมพรบอกแบ่งให้พี่ต่อถุงหนึ่ง มุกมาป่ะไม่รู้มุกมาแบ่งให้มุกมั้ง นั่นแหละ
ปลาสลิด
ปลาสลิดโอ้โหทอดได้เลยเนี่ย เนี่ย โอ้ปลาสลิดนะครับ อู้โลนึงแล้วเนาะ
ตัว ย่อย
โลเท่าไหร่เห็นป้าบอกโล250อ่ะ
อืม
ป๋าสมพรบอกอ่ะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ย1,000อ่ะ
อืม
สี่ถุง1,000เออน่าใช่ ใช่สี่ โหมีน้ำแข็งอยู่ด้วย โปะน้ำแข็งไว้อะเนี่ย แข็งถึงเลยอะ ปิดมายังดีเลยอะ คุมมา เดี๋ยวตู้เย็นนั่นแล้วเดี๋ยวใส่ตู้เย็นอ่ะแม่เอาใส่ไปก่อน
ใส่ดังไว้ก่อน
เอาออกไว้เลยเปล่า อ่ะใส่ไป
เย็นเพิ่งจะชักยังไม่ได้เสียบ
เอาใส่มา ผูกปากให้ดี
แช่น้ำแข็งเลย
ทำอย่างดีเลยอ่ะโอ้ ส่งอย่างดีสินค้า ปิดไว้ก่อน ขอบคุณป๋าสมพรนะครับ ได้รับของเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยรถมา ตบปากให้
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ